หมูนี่ก็ ทำเป็น หมูสับหมูบาช่อนั่นแหละกระเทียมพริกไทยรากผักชี น้ำตาล น้ำปลาแล้วแต่ชอบนะ บางคนก็อาจจะใส่ซีอิ๊วขาว ชิมเอา รสตามใจชอบ ประมาณนี้ หน้าหมู ทำง่ายๆ ของบางอย่างเราก็ไม่ต้องทิ้ง ใช้ได้จริงกินได้จริงค่ะ ประมาณนี้ หมูของเรา หลังจากนั้น เราก็จะมาแต่งหน้าให้มันด้วย ใบผักชี เพื่อความสวยงาม เพิ่มสีสันให้ ขนมปังหน้าหมูของเราค่ะ ง่ายๆไม่มีอะไรยาก เราทำทานคู่กับกาแฟได้ หรือจะเป็นของว่างให้เด็กๆลูกหลาน ตอนบ่าย อากาศ ช่วงหน้าหนาว หน้าร้อนก็ ไม่เท่าไหร่เนาะ ของพวกนี้ต้องทานหน้าหนาวบ้านเรา อากาศเย็นๆ ทานของ พวกทอดกรอบๆเนี่ย ก็ประมาณนี้ ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมาย สูตรง่ายๆย่าหมุนเบนเยี่ยม <laughs> คุณย่าชอบทำทำให้พวกเด็กๆทาน ของว่าง นะเสร็จแล้วเราก็ ทีนี้ขั้นตอนนี่จ้ะ เดี๋ยวจะไปทอด ทีนี้เราก็มา ตั้งกระทะ เปิดไฟ เปิดยากหน่อย ใช้แก๊สนะ เนี่ยตั้งกระทะให้ร้อนก่อน พอตั้งกระทะเสร็จเราก็ เทน้ำมันลงไป ทอดไม่เยอะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะ รอให้น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง พอน้ำมันเราร้อนแล้วเราก็ เอาขนมปังลงไปเลย จ้ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ต้องดูด้วยระวังไหม้ ไหม้ก่อนสุก น้ำมันเดือดแล้วก็ผ่อนลงให้มัน ปานกลาง จะเกลี่ย เกลี่ยหน้ามันลง ให้หมูสุก ไม่ยาก โอ้ เหลืองแล้วเราก็ตักขึ้น ให้สะเด็ดน้ำมัน ว่างๆทำให้ลูกหลานทานนะคะ บ๊ายบาย หรือสามีก็ได้นี่ทานกับกาแฟตอนเช้าก็ได้ เทลงไปเลย เวลาเราแต่งหน้าไอ้ใส่ เนื้อหมูลงไปขนมปังก็ไม่ต้องทาเยอะนะคะ บางทีใส่เยอะแล้วก็ระวังทอดมันสุกไม่ทั่วถึงกัน เป็นไงคะ เอาไปทำนะคะ ง่ายๆของ ที่เหลือขนมปังที่เราซื้อมาจากร้านค้า ทานไม่หมด ย่าหมุนก็ไม่ได้ใส่ตู้แช่แข็งเลยเนาะ ก็เอามาผึ่งให้มันแห้งแล้วก็เอามาทำขนมปังหน้าหมูจ้ะ อ้าว ทีนี้ขนมปังเรา แล้วก็ปิดไฟซะ ของง่ายๆอย่ามองข้าม อย่าทิ้งอย่าขว้างนะคะ ของที่เหลือเราไม่รีไซเคิลได้ เสร็จแล้วนะคะ จ้ะ ขนมปังหน้าหมูย่าหมุนเบลเยี่ยม น่าทานไหมคะ ก็ประมาณนี้ มีน้ำจิ้ม ถ้าเด็กๆก็ใช้น้ำจิ้มบ๊วยนะ เนี่ย ระวังเผ็ดสำหรับเด็ก น่าทานไหมคะ ของว่าง ตอนเช้าหรือตอนบ่ายก็ได้จ้ะ